วันนี้มี เรื่อง การเจริญโพชฌงค์ตามกาล ปกติการเจริญโพชฌงค์เจ็ด ในจากพระโอษฐ์ก็จะมี พระเจ้าจะมีตรัสไว้อยู่ อันนี้เป็นการเจริญโพชฌงค์อีกมุมหนึ่ง ไม่มีในจากพระโอษฐ์แต่หาได้จากในในพระไตรปิฎกนะ พระท่านไปดึงเอามาให้ นะ เป็นอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะ เป็นการเจริญโพชฌงค์ที่ ใช้ เทียบกับ สมัยที่จิตหดหู่กับ จิตฟุ้งซ่าน ว่า ถ้าจิตหดหู่แล้วเนี่ยจะเจริญโพชฌงค์ประเภทใด ถ้าจิตฟุ้งซ่านจะเจริญโพชฌงค์ประเภทใด นะ นี่เป็นอีกมุมหนึ่ง ท่านบอกว่า เดี๋ยวโพชฌงค์หมายถึงองค์ตรัสรู้ธรรม นะ อาการที่จิตจะตรัสรู้ธรรมเนี่ย นะจะมีอาการอะไรบ้าง ปกติท่านก็จะบอกว่ามีสติ มีธรรมวิจยะมีวิริยะมีปิติมีปัสสัทธิมีสมาธิมีอุเบกขา นี่อาการเจ็ดอย่างใช่ไหมสติสัมโพชฌงค์ นะการไม่ลืมหลง นะในลมหายใจอย่างนี้นะถ้ายกกายขึ้นมาเป็นตัวตั้ง เป็นตัวให้สติระลึกรู้ถ้ายกอุเบกขาก็อย่าลืมหลงในอุเบกขาอย่างนี้ นะการใคร่ครวญธรรมวิจยะมีการใคร่ครวญสอดส่องธรรมในขณะที่เรารู้ลมหายใจอยู่เนี่ยเราก็ ใคร่ครวญสอดส่องธรรมอยู่ ก็เป็นธรรมวิจยะนะ ขณะที่เรากำลังเพียรอย่างนั้นเนี่ยก็เป็นความเพียรที่เป็น วิริยะสัมโพชฌงค์ นะ ขณะที่เพียรอยู่อย่างนั้นใคร่ครวญอยู่อย่างนั้นเราจิตไม่ลืมหลงในลม นะมันก็จะเกิดปิติขึ้นมาเกิดปิติกายสงบกายระงับเกิดปัสสัทธิ นะมีปิติมีปัสสัทธิ เมื่อกายระงับจิตระงับ นะ จิตก็จะเดินไปสู่ความตั้งมั่น ก็เป็นสมาธิสัมโพชฌงค์ เมื่อจิตตั้งมั่นได้แล้วพระเจ้าก็บอกให้ ภิกษุนั้นเป็นผู้เข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมั่นแล้วอย่างนั้นเป็นอย่างดีให้เข้าไปเฝ้าดูจิตที่ตั้งมั่นและอย่างนั้นเนี่ยให้ดี จะเป็นอุเบกขาสัมโพชฌงค์ นะก็คือเราเราไม่เพลินในอุเบกขาเมื่อได้อุเบกขาแล้วเราก็ เฝ้าดูอีกทีหนึ่ง นะ